สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาเจอน้องเจ้าขายแล้วค่ะกับเชียร์ป่ะจ้าวขาพาไปค่ะเพื่อนๆคือเรื่องของเรื่องน้องเจ้าขานะคะ ผ่านมาเห็นงานนี้พอดีค่ะจริงๆตอนแรกเนี่ยกะว่าจะไปงานฮาราจูกุใช่ไหมแต่วันนี้นะคะพอดีผ่านมาเห็นปุ๊บใช่ไหมแล้วเห็นงานเขาเนี่ยเป็นงานเหมือนงานเกษตรแฟร์ของหนองจอกค่ะเพื่อนๆเขาบอกว่างานนี้นะคะ ก็อยู่ที่นี่นะคะเพื่อนๆก็คือคลองลำไทรเลยค่ะเพื่อนๆบรรยากาศตอนน้องเจ้าขาเข้ามานะคะก็คือจะเป็นบรรยากาศของท้องทุ่งนาเนาะคือแบบไม่คิดว่าจะมีบรรยากาศแบบนี้ในกรุงเทพนะคะเพื่อนๆก็เดี๋ยวน้องเจ้าขาจะพาเพื่อนๆไปชมบรรยากาศกันนะคะ อยากรู้นะว่ามีอะไรบ้างเพราะว่ารู้สึกว่าแบบบรรยากาศก็ดีมากแล้วของขายนะคะ หรือว่าของกินก็คือเยอะมากค่ะ อยากให้เพื่อนๆมาดูกันเนาะไปดูกันเลยค่ะ
968เรียนเชิญ ขยับรถด้วยนะครับรถของท่านประสบปัญหานะครับ นะไปที่รถด้วยนะครับ อ๋อฝึกนะครับผมฝึกนะครับ ไปแล้วก็ครับประชาสัมพันธ์ไปยังรถที่ส่งของนะครับนะ โดยเฉพาะรถของโรงเรียนนะฮะโรงเรียนที่ว่าสองเรียน โดยเฉพาะวัดตั้งสโมสร ของวัดปีนอเศษนะครับโรงเรียนนะฮะ เครือข่าย39 40 41 42ถึง46ครับนะถ้าลงของเรียบร้อยแล้วขอความกรุณานะครับขยับรถนะฮะเดี๋ยวเราจะเอารถบดรถที่เอก
อันนี้คืออะไรเหรอคะนี่จ๋าอันนี้นี่ขายอะไรเหรอคะนี่
แหนมเห็ดค่ะ
ที่
ใช่แหนมเห็ดภูฐานค่ะ เป็นของที่ฟาร์มเลยเป็นฟาร์มออร์แกนิกค่ะ
อันนี้คือทำเองเลยใช่ไหมคะ
ใช่ปลูกเองเลี้ยงเองแล้วก็อันนี้ดินขี้เลื่อยค่ะ
ด้วยกัน
อ๋อก็คือมีขายแบบชุดเล็กชุดใหญ่เลยใช่ไหมคะนี้
ค่ะ
งานนี้คือมันเกี่ยวกับอะไรบ้างคะนี่แนะนำหนูหน่อยพอดีหนูผ่านมาเห็นแล้วงานมันน่าเที่ยวมาก
มันเป็นงานเกษตรแฟร์ค่ะ เป็นการรวมตัวกัน
ของคนในชุมชนใช่ไหมคะ
เพื่อที่ ใช่ของเขตหนองจอกด้วยอะค่ะ แล้วก็คือแบบว่า เพื่อสร้างรายได้อะค่ะ
ให้กับคนใน
ใช่ค่ะ
ก็คือเป็นกิจกรรมของคนในชุมชน
ชุมชนโซนด้านหน้าเป็นโซนชุมชนค่ะ ด้านในเป็นของข้าราชการกับโรงเรียนต่างๆอะค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณมากเลยค่ะน่าทานมากเลยนะคะเพื่อนๆคืออย่างที่บอกไปเลยนะคะ ที่นี้บอกก็คือของขายเยอะมากตรงนี้นะคะ ก็คือของสินค้าคนในชุมชนหมดเลยเนาะ นี่โอ้แม่ค้าสวยมากเลยสวัสดีค่ะ ไม่เป็นไรค่ะทำได้เลยค่ะโอ้โหน่าทานมากเลยนะอันนี้เป็นบัวลอยใช่ไหมคะโอ้ เครื่องนี่คือเยอะมากเลยนะมีไข่เค็มด้วยใช่ไหมคะ อ๋อใส่ไข่35ถ้าธรรมดา30ใช่ไหมคะธรรมดา30โอ้โหเพื่อนๆคือแบบเครื่องคือแบบจุกๆนะแล้วนี่คือเขาแบบต้มบัวลอยตรงนี้เลยนะแม่ผุดๆน่าทานมากเลยเม็ดพอคำค่ะเพื่อนๆอันนี้ทำเองหมดเลยเหรอคะ ทำเองหมดเลยนะคะขายยังไงคะพี่แนะนำหนูหน่อยได้ไหมคะ
เยติก็59อันนี้มันมี4ไซส์101 125 149 169ค่ะ
แล้วเพื่อนๆจะเห็นเลยนะว่าแบบว่ามันลายมันจะต่างกันนะคะคือจะมีแบบว่าแบบนี้ก็คือแบบว่าสารแบบนี้แล้วมันจะมีถี่เข้าไปอีกเนาะ
ค่ะถี่อันนี้เส้นเล็กราคาจะสูงหน่อยเพราะว่าต้องยกขอบยก
เส้นเล็ก งานคือพูดตรงงานละเอียดเลยนะคะอันนี้ขออนุญาตถามสอบถามนิดนึงค่ะงานจัดกี่วันคะ
ประมาณวันหนึ่งก็เสร็จค่ะถ้าใบเล็กค่ะ
โอ้โหคือแบบ ของพวกนี้มันเป็นของบันนี่นะเพื่อนๆต้องใช้เวลาหน่อยนะแต่พูดตรงว่าคุ้มค่าอยากให้เพื่อนมาแวะมาดูกันแล้วค่ะเพื่อนๆมีทั้งของกินนะคะแล้วก็มีเป็นของแบบฝีมืออย่างนี้ด้วยเนาะโหสวยๆมากๆเลยค่ะขอบคุณนะคะ ตรงนี้ก็คือจะเป็นอีกโซนหนึ่งแล้วนะคะเพื่อนๆเห็นเมื่อกี้ถามนี่มานะคะบอกว่าตรงนี้ก็จะเป็นโซนเหมือนแบบ
ช่วงที่รถเกตก็ปรับสภาพพื้นที่ใหม่นะฮะ
เขาเรียกอะไรเป็นของข้าราชการนะคะหรือว่าเป็นของโรงเรียนนะ
ท่านใดนะครับท่านใดที่คิดว่าตัวเองนะครับตัวเองยังโสด
ของจะเป็นส่วนใหญ่เป็นสินค้าการเกษตรนะคะเพื่อนๆเยอะมากๆเลย
อยู่นะ มาติดต่อตะไคร้ได้นะครับ
คือที่พูดไปอะว่าส่วนใหญ่เป็นพวกแบบสินค้าการเกษตรใช่ไหมอันนี้ก็คือจะเป็นผักค่ะเพื่อนๆอันนี้เขาจะเอาผักมาขายนะคะผักทุกอย่างเนี่ยถุงละ20 บาทเองค่ะเพื่อนๆถูกมากๆเลยนะคะมีหลายอย่างเลยค่ะเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นมะนาวนะหรือว่าจะเป็นถั่วฝักยาวนะคะ สินค้าการเกษตรล้วนๆเลยนะเพื่อนๆอันนี้พี่เขาบอกว่าเป็นมะนาวยักษ์นะเพื่อนๆที่เพื่อนๆดูดิอันนี้คือมะนาวไซส์ปกติอันนี้คือไซส์ปกติเธอ อันนี้คือมะนาวยักษ์ไซส์ใหญ่มาก
น้ำเยอะมากนะ
น้ำเยอะด้วยใช่ไหมคะพี่โอ้โหสุดยอดเลยค่ะเพื่อนๆลูกแบบใหญ่ใหญ่เลยเพื่อนๆนี่คือไซส์เล็กไซส์ใหญ่นี่คือแบบคนละไซส์กันเลยนะเท่าแก้มน้องเจ้าขาเลย
วันนี้เราจะทำพิธีเปิดที่ได้ต้อนรับผู้ว่าอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ตรงนี้น้องเจ้าขารู้สึกว่าตรงนี้จะเป็นเหมือนบูธนักเรียนนะคะเพื่อนๆก็คือเป็นของโรงเรียนนะจะมีของขายเยอะมากเลยค่ะ
เดินทางมาหลายครั้งแล้วฮะที่หนองจอกเรา นะครับถือว่าวันนี้ก็เป็นวันดีอีกครั้งหนึ่ง
ไม่ว่าจะเป็นแบบพวกแบบของที่เป็นแบบว่าหัตถกรรมนะหรือว่าจะเป็นพวกแบบ
ที่เราได้ต้อนรับนะครับผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
ของขายไม่ว่าจะเป็นขนมนะหรือว่าจะเป็น พวกแบบว่าต้นไม้ก็มีค่ะเพื่อนๆงานนี้คือแบบว่าเอาใจคนที่แบบว่าชอบแบบต้นไม้เลยนะแต่ของกินก็มีหลากหลายจริงๆค่ะเพื่อนๆ
ก็ยังไม่หยุดทำงานนะปล่อยทีเนาะ
ตรงนี้เขาก็จะมีเป็นสินค้าต่างๆแล้วก็เป็นเขาเรียกอะไรเป็นต้นไม้นะคะเพื่อนๆ
เราทำตลอดนะครับทำตลอด นะ ทำตลอด
ส่วนใหญ่จะเป็นผักด้วยนะเพื่อนๆเป็นเหมือนผักออร์แกนิกนะคะเพื่อนๆ
ระวังรถด้วยนะระวังรถด้วยนะครับโอเค
เขามีจัดเป็นชุดเชิ้ตเลยแหมน่าทานจริงนะ
ไปสวยงามครับ
ถัดมาจะเป็นนี่ค่ะเพื่อนๆมันไข่ไก่นะ โอ้โหสดๆกันเลยนะคะเพื่อนๆตรงนี้นะคะเพื่อนๆคือจะเป็นเมี่ยงคำดอกบัวค่ะเพื่อนๆคือจะมีทั้งใบชะพูด้วยแล้วก็จะมีเป็นดอกบัวด้วยนะหาทานยากนะเพื่อนๆส่วนใหญ่เราเห็นตามทั่วไปก็คือจะเป็นแค่ใบชะพูเฉยใช่ไหมมีจับเป็นชุดให้ด้วยโอ้โหมีทั้งห่อด้วยแล้วก็เป็นชุดด้วยนะ น่าทานมากเลยค่ะเพื่อนๆเป็นแบบสมุนไพรกันเลยนะคะ ถัดมานะก็คือจะเป็นเกี่ยวกับนี่เพื่อนๆเป็นสินค้าที่เป็นแบบเป็นพืชผักหรือว่าผลผลิตของเขาบอกว่าเป็นผักสวนครัวปลอดสารพิษด้วยนะโหสวัสดีค่ะขออนุญาตถ่ายเลยนะคะมาจากช่องเที่ยวป่ะจ้าวขาพาไป YouTube ค่ะ อันนี้นะคะเพื่อนๆก็คือจะเป็นสินค้าใช่ไหมคะการเกษตรของที่นี่นะโอ้โหโรงเรียนอะไรนะคะขออนุญาตค่ะ
โรงเรียนอิสลามลำไทรค่ะ
โรงเรียนอิสลามลำไทรใช่ไหมคะอันนี้คือเป็นผลผลิตของทางโรงเรียนนี้เลยเนาะ
ใช่โรงเรียนที่ใกล้กับตรงที่สถานที่จัดงานเป็นเหมือนโรงเรียนสถานที่เจ้าภาพ
มีผลผลิตดีๆอย่างนี้เยอะเลยเนาะโอ้โหเพื่อนๆมาได้เลยนะ เป็นของชุมชนด้วย
ของโรงเรียนก็คือจะเป็นของชุมชนที่เป็นของผู้ปกครองเด็กค่ะ
อืม
ที่เขานำมาร่วมกับเราด้วยนะคะ
อ๋อดีจังมีแบบว่าชุมชนมีกิจกรรมดีๆเนาะคือ่มีทั้งผู้ปกครองด้วยมีทั้งเด็กนักเรียนแล้วก็แบบ
ใช่ค่ะ ใช ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะก็ร่วมมือกันนะคะเพราะว่าคือเราถือว่าเราอยู่ในย่านของลำไทรนี้อยู่แล้วค่ะก็นำผลิตภัณฑ์แล้วก็
คุณครูด้วยนะคะ
ตรงลำไทรนี้คือสถานที่ที่เราจัดก็จะพาเข้าไปท่องเที่ยวซึ่งจะต้องผ่านหน้าโรงเรียนแล้วก็มีสถานที่ต่างๆด้วยนะคะ
คือครบเลยนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณมากที่แชร์ข้อมูลดีๆนะคะขอบคุณค่ะอันนี้นะคะเพื่อนๆเมื่อกี้ก็ไปดูแล้วมีทั้งขนมนะคะแล้วก็หลักๆคือจะมีสินค้าที่แบบว่า แบบสุดยอดเลยอ่ะเป็นออร์แกนิกอันนี้ถัดมาเขาบอกว่าเป็นของโรงเรียนสุเหร่านาตับนะคะเพื่อนๆอันนี้น่าจะเป็นเห็ดแน่เลยนะเพราะเห็ดอะค่ะเพื่อนๆคือเท่าที่รู้มาก็คือเห็ดเวลาเขาปลูกคือเขาจะแบบว่าห้ามโดนแสงเยอะเพื่อนๆคือมันจะต้องอยู่ในร่มนะคะมันถึงจะแบบจะโตขึ้นดีหรืออะไรเงี้ยรู้สึกว่าดีมากเลยนะเพื่อนๆคืองานนี้คือเขาเป็นกิจกรรมที่แบบว่าชุมชนจริงๆเลยเพื่อนๆก็คือมีทั้งผู้ปกครองมีทั้งเด็กนักเรียนนะคะแล้วก็มีทั้งคุณครูด้วยที่แบบว่าได้ทำกิจกรรมดีๆอย่างนี้เนาะ อันนั้นคืออะไรอ่ะเพื่อนๆเขาเป็นเหมือนแบบเป็นหุ่นยนต์เหรอ เป็นเกี่ยวกับการเกษตรหรือเปล่าเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะคะเพื่อนๆ คือจะเป็นเขาเรียกอะไรเขาบอกว่าเป็นฝ่ายรักษาความสะอาดนะคะของสำนักงานเขตค่ะเพื่อนๆหนองจอกนะเขาก็เป็นเกี่ยวกับโครงการที่ว่าเปลี่ยนขวดพลาสติกค่ะเพื่อนๆเป็นของใช้สารพัดประโยชน์เลยเพื่อนๆนี่นะคะคือบางทีเนี่ยขยะเราควรที่จะแยกนะเป็นประเภทว่าควรจะทิ้งแบบไหนนะเพื่อนๆเขาก็จะมีถังขยะแยกให้เลยเนาะ บางทีการแยกขยะเพื่อนๆอาจจะคิดว่ามันไม่สำคัญแต่มันสำคัญนะเพราะว่าต่อไปที่แบบว่าหลังจากทิ้งเนี่ยเขาสามารถเอาไปทำอย่างอื่นได้เนาะเพื่อนๆอันนี้นะเพื่อนๆจะเป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนค่ะแผ่นดินทองนะคะดารุณนะคะคอยรถนะคะถ้าน้องเจ้าขาอ่านผิดขอโทษนะคะเพื่อนๆนี่นะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะอันนี้เป็นเกี่ยวกับบูธเกี่ยวกับอะไรคะ
สวัสดี อันนี้ขนมหวานฮะ
มาจากที่ไหนคะ
อันนี้ชุมชน ดาลุงคอยร้อนฮะ
แต่วันนี้โมเราขอพูดถูกนะก็คือเป็นทำเกี่ยวกับขนมไทยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ลองไหมลองไหม
โอ้
นี่มาเลยมาเลยมาเลยเข้ามาเลยมาม้วนเลย มาเลยไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลย
ขอโทษค่ะ อันนี้ทำอะไรอยู่คะ
เข้าไปเลย ฝ่ายปวดแขนแล้ว
อันนี้คืออะไรคะพี่
ฝอยทองค่ะ
ฝอยทองอ่ะเพื่อนๆจะรู้แล้วว่าฝอยทองทำยังไง
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเดี๋ยวแป๊บเดียวแป๊บเดียว
อันนี้ของผู้ช่วยก่อนนี่ขึ้น
อันนี้กำลังเพิ่งขึ้นนะเป็นฝอยทองนะคือเพื่อนๆจะเห็นแต่ว่าเป็นฝอยทองแล้วแต่ยังไม่ได้รู้ว่าวิธีการทำยังไงเดี๋ยวพี่เขาทำให้ดู
ไม่เดี๋ยวจะให้ทำเลย
ขอบคุณค่ะใจดีมากเลยนะคะ อันนี้ต้องทำยังไงเอ่ยคะพี่คะสอนหนูหน่อย
เดี๋ยวก่อนขึ้นนะคะ อย่างนี้ค่ะ
ค่ะยกขึ้นก่อนใช่ไหมคะ
ค่ะยกขึ้นอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ทำเนี้ยค่ะปึ๊บ
ค่อยๆวนช้าๆ
ใช่ค่ะโอเคเอาจับเลยค่ะ
เอาเลยจับเลยจับเลย
จับเลยค่ะเอาเลยค่ะค่ะโอเคเลยค่ะ
ขออนุญาตนะคะ ค่อยๆวนใช่ไหมคะให้กว้าง
ค่ะค่ะค่อยๆวนค่ะเรื่อยๆค่ะนั่นแหละค่ะนั่นแหละเตี้ยๆหน่อยค่ะ
ดาลุ้นพอหรอ
อ๋อต่ำๆหน่อยนะคะเพื่อนๆเพื่อให้เส้นมันจะยาวติดกันเนาะ
ค่ะโอเค ไม่ค่ะเส้นมันจะได้ไม่ขาดค่ะโอเคอย่างนี้นะคะโอเค
อ๋อจะได้ไม่ขาดช้า
ได้เลยได้เลย
ๆโอ้
มีแหม่มขนมหวาน
เป็นประสบการณ์ใหม่เหมือนกันนะคะเพื่อนๆนอกจากที่เราได้มาดูงานดีๆแล้วแล้วเราก็
เบอร์โทรอะไรพี่แหม่ม
ได้มาแบบเปิดประสบการณ์ด้วยเนาะ
061
061
553
5
553 0744ค่ะ
อันนี้เบอร์เกี่ยวกับขนมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะขนมค่ะ
อ๋อติดต่อทำขนมใช่ไหม
ใช่ค่ะอยากด้วย
พี่จ๋าพี่จ๋าพี่จ๋า พี่จ๋าทำของได้ไหมหนูกลัวเดี๋ยวไม่ช่วยขอบคุณค่ะโอ้ขอบคุณมากมากเลยนะคะเปิดประสบการณ์มาก โอ้โหขนมหวานมีหลากหลายเลยนะคะเพื่อนๆนี่เขามีให้ชิมกันด้วยใจดีมาก
เราไปชิมกันตรงนู้น
ไม่ได้ค่ะ
พี่เขาจะชิมกันแล้ว
ชิมหน่อย
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
เอาเจ้าใหญ่ มาชิมหน่อยชิมหน่อยมาชิมเลย
ชิมได้เลยค่ะชิมเลยค่ะ
วันนี้เขากำลังชิมขนมหมดแล้ว
ในชาบริการสาวโอเคเอาเลยไปนั้น
ชิมขนมหมดแล้วค่ะ
บริการสาวเลยอ่ะ
ดูชิมไหมคะดูกินได้นะคะดูได้เลยค่ะ
เดชาเหมาเดชาเหมา
ขอบคุณค่ะ
เหมาอะไร
โอ้ยพี่เขาพูดถูกคนของจอกใจดี
ใจดีคนรู้จักใจดี
เรียนรู้ประสบการณ์เธอ
ชิมได้นะชิมได้นะ
ขอบคุณค่ะไม่เป็นไรค่ะขอบคุณค่ะอันนี้ถัดมานะคะจะเป็นไส้กรอกลูกชิ้นถัดมาอีกเป็นไอ้นี่แผ่นดินทองนะคะคอยรุดปักวานะคะเพื่อนๆเป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนทั้งนั้นเลยเพื่อนๆที่เพื่อนเห็นเนี่ย คือปกติเนี่ยคือเราจะเห็นแบบว่านอกจากที่แบบจะเห็นขนมแล้วนะคือเห็นสินค้าการเกษตรด้วยอันนี้ขนมตาลถัดมาเป็นนี่โรตีกุหลาบเนยสดจ้าโอ้โหของดีๆทั้งนั้นเลยนะน้องเจ้าขาชอบนะงานแบบนี้คือเป็นงานชุมชนที่เขาแบบว่ามีความสามัคคีกันในการทำงานงานนี้จริงๆอ่ะคือรู้สึกว่าแบบทุกบูธนี่คือเขาจะแบบหาสิ่งที่ดีที่สุดของชุมชนเขาหรือว่า โซนนั้นๆอ่ะเพื่อนำมาแบบนำเสนอเนาะอันนี้จะเป็น ลำไทรฟาร์มอาณาจักรสัตว์ปีกใช่ไหมคะโอ้โห มีทุกอย่างเลยเนาะอันนี้จะมีอะไรบ้างเนี่ยอันนี้คือเป็ดใช่ไหมคะ
ตัวเท่าไหร่เป็ดอ่ะ
อันนี้เป็ดนะคะเพื่อนๆ
นะครับ
เป็ดคอดักใช่ไหมคะข้างบนนี้คืออะไรอะคะพี่คะ
อันนี้เป็น African lovebird
โอ้โห น้องน่ารักมากสีสันสดใสมากเลยนะคะ
ใช่ครับ อันนี้จะเป็น
อ๋อ อันนี้เพื่อนๆนี่เห็นเลยนี่
ดูจะพวก เป็ดแมนดาริน
เป็ดแมนดารินก็คือสีสันเขาจะต่างออกไปเนาะเป็นขึ้นอยู่กับพันธุ์เขาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ตัวหัวเขียวจะเป็น American wood duck
อ๋อก็คือจะแยกออกไปอีกใช่ไหมคะพี่ถึงแม้จะอยู่ในกรงเดียวกันเนาะแต่ว่าคนละสายพันธุ์นี้ได้ความรู้ใหม่ๆเยอะเลยนะ
ใช่ครับ Ringneck ครับ
สีน้องจะออกคามๆหน่อยเนาะแล้วก็สีขาวๆสวยมากเพื่อนๆดูดิ
ใช่ครับอันนี้เป็นประเภท pied
อ๋อสีด่างนะคะราคานี่น่าจะดีเหมือนกันเนาะพี่เนาะ
pied คือสีด่างนะฮะราคา ก็ จะ ครับ
โอ้ยสวยๆแล้วมันหายาก
คู่นี้60,000 บาทครับ
โอ้
ใช่ครับ
อย่างนี้ถ้าแบบมีเพื่อนๆสนใจนี่ติดต่อทางตรงนู้นได้เลยใช่ไหมนี่เขามีบอชัวร์เพื่อนๆนี่นะก็คือจะมีเฟซเบอร์โทรนะโหตามนี้ได้เลยนะหรือว่าเอาง่ายๆถ้าแบบว่าเพื่อนๆยังไม่ละเอียดพอมาเที่ยวงานได้เลยใช่ไหมพี่งานมีถึงวันไหนถึงวันไหนคะพี่คะ
4 ถึง 13เนี่ย 10 วันครับ 10 วัน
4 ถึง 13 10 วันจัดกันแบบจุกๆฉ่ำๆไม่ว่าจะเป็นสินค้าการเกษตรเนาะหรือว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงนะคะ ที่แบบว่าน้องสวยมากนะลายแต่ตัวคือสวยสุดๆนี่พี่เขาจะเปิดแล้ว เขาพูดถูกว่าคนหนองจอกใจดี อุ้ยน้องนี่เขามีตรงนี้ด้วยพี่เขามีปีกด้วยน้องน่ารักตกใจปะเนี่ย อุ้ย น่ารักมากเลยค่ะ น้องมาจากที่ไหน เมื่อกี้แควกแควกแล้วอุ้ยน่ารักมากขอบคุณนะคะน้องน่ารักมากเลย ดูดิ น้องจับแบบว่าแบบไม่ดิ้นเลยเนาะคือแบบว่าน้องไม่กลัวเลย
อันนี้มีของเขาเองเหรอ
อันนั้นใส่เพิ่ม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้บูธกะหรี่ปั๊บงาดำมหัศจรรย์นะคะเป็น
ค่ะ
Bangkok แบรนด์ของหนองจอกนะคะ
ของน้องจอกเลยเนาะ
ใช่ค่ะ ขนมนะคะ original จะมีกะหรี่ปั๊บงาดำไส้ไก่นะคะ แล้วก็ไส้หวานจะเป็นไส้งาดำนะคะ
อ๋อจะมีสองไส้เลยใช่ไหมคะพี่
ใช่ค่ะข้างในก็จะแยกซีนะคะ สดสะอาดแล้วก็เราทอดใหม่วันต่อวัน
ก็คือสามารถซื้อทานได้เลย
ใช่ค่ะ
ตรงนี้นะคะก็คือแพ็กเกจคือสวยมากเนาะแล้วก็คืออาหารน่าทานมากเลยนะเขาบอกว่าของว่างถูกปากของฝากแม่ถูกใจโอ้สุดยอดคำคมละมุนละไมแต่รสชาติอร่อยกว่าความละมุน
ใช่ค่ะ ร้านตั้งอยู่ที่สกุลดีซอย3นะคะ
ใครนะคะที่อยากทานของอร่อยมาได้เลยนะพิกัดพี่เขาบอกไปแล้วนะคะแต่ว่าถ้าแบบ ใจร้อนอยากมาเลยก็มางานนี้ได้เลยเนาะเพราะว่างานนี้เขาจะอยู่ประมาณ10 วันเลยเนาะจัดเต็มค่ะเพื่อนๆนี่ของนี่คือน่าทานมาก
เป็นอันว่า
อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศในงานนะเพื่อนๆคือแบบ
กิจกรรม
คือของเขามีขายหลากหลายมากเลยนะคะเพื่อนๆและพร้อมกับได้ความรู้ใหม่ๆด้วยที่น้องตะขาก็ไม่รู้เปิดประสบการณ์มากค่ะเพื่อนๆบูธนี่คือเยอะมากเลยนะมีหลายโรงเรียนเลยค่ะเพื่อนๆ
เรียบร้อยแล้วและการแสดง
คือของสินค้าเขานะคะ ก็มีเยอะแยะมากค่ะเพื่อนๆอย่างที่บอกไปเพื่อนๆอาจจะงงว่าทำไมน้องตะขาใช้คำว่าเยอะแยะมากเพราะว่ามันเยอะจริงๆเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นของขายของฝากก็มีเยอะนะคะ หรือว่าจะเป็นสินค้าที่เขาแบบว่าเป็นแบบชุมชนจริงๆอะเนาะที่แท้จริงเลยนะคะเพื่อนๆนี่
สำนักงานเขต
คือเขามาจากหลายที่เลยนะคะเพื่อนๆของกินก็อยู่ด้านนอกนะสัตว์ด้านในนี้ก็คือจะเป็นสินค้าการเกษตรเลยค่ะเพื่อนๆ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ แดดร่ม
เล็กอย่างนะคะเพื่อนๆวันนี้ที่เราจะขามาเนี่ยคือมาวันแรกนะคะเพื่อนๆก็คือถือว่าของก็ถือว่า ตรงนี้ก็ถือว่าแน่นเหมือนกันนะคะเพื่อนๆคือมีหลายบูธเลยส่วนเรื่องแบบ ร้านค้าก็อาจจะมีบ้างเนาะเพื่อนๆวันแรกอาจจะยังไม่แบบว่าครบนะแต่ว่าก็ถือว่าของกินน่ากินก็เยอะมากค่ะสวัสดีค่ะพี่มาจากที่ไหนคะพี่
จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีมหานครครับ
แล้วเมื่อกี้เราก็ขาเห็นนะคือเห็นหุ่นอันนี้สงสัยมันคือหุ่นอะไรคะพี่
เป็นหุ่น เกี่ยวกับเป็นงานวิจัยในการเก็บกู้วัตถุระเบิดนะครับ
อืม
ซึ่งจะเอาไปใช้จริงนะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ครับก็จะเดินทางลงไปที่ปัตตานี
อืม
ครับ ใช้ในการเก็บกู้วัตถุระเบิดพวกที่ต้องสงสัยที่เป็นขนาดใหญ่ๆอะครับ ซึ่งหุ่นขนาดเล็ก
โอ้
ไม่สามารถยกได้ใช่ครับ
ก็คือจะใช้หุ่นแทน
ก็จะใช้หุ่นยนต์เข้าไปแทน วัตถุประสงค์จริงก็คือทำขึ้นมาเพื่อไม่ให้ทหารเนี่ยที่จะต้องเข้าไปเก็บกู้เองต้องใส่ชุด
ไม่ต้องเข้าไปเสี่ยงเนาะก็คือใช้หุ่นเข้าไปแทนเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
อาจารย์ดิขอเพลงกระตุ้นหน่อยดิ
แล้วเขาบอกว่าอันนี้เป็นของฝีมือคนไทยด้วยใช่ไหมคะพี่โอ้ฝีมือคนไทยเก่งมากเลยนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ตัวนี้ก็ทำที่ประเทศไทยแล้วก็ในมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีมหานคร
อืม
ทั้งหมดเลยครับ ทั้งหมดนี้
อ๋อสุดยอดเลยค่ะเพื่อนๆเห็นเขาบอกว่าได้ใบรับรองมาตรฐานจากกระทรวงด้วยใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับมีของ
โอ้ไม่ธรรมดาเลยนะอย่างวิธีการใช้เห็นเมื่อกี้เห็นจะมีควบคุมเหรอคะพี่มันคือต้องควบคุมยังไงคะพี่
ใช่ครับ อันนี้จะเป็นรีโมทมันเนี่ยครับ
อ๋อตรงนี้นะคะเพื่อนๆจะเป็นรีโมทค่ะคือมีเป็นตัวควบคุมด้วยใช่ไหมคะพี่เราไม่ต้องเข้าไปตรงหน้างานตรงนั้นเองเนาะ
ใช่ครับ มีระยะประมาณโลกว่าครับ ประมาณโลกว่าในการควบคุมผ่านทางรีโมท มีมอนิเตอร์ให้ดูครับ
อืม
มีกล้องหน้ากล้องหลังอะไรพวกนี้ครับแล้วก็มีแขนในยกตัวนี้จะสามารถยกน้ำหนัก
อืม
ได้มากถึง 80 กิโล
โอ้โห
ครับตอนที่มันสามารถยืดแขนสุด
สุดยอด
1.8 เมตร
ยืดแขนสุดเลยนะ
ใช่ครับ
สุดยอดเลยนะต้องขอบคุณพี่มากๆนะคะให้ข้อมูลดีๆมากๆเลยวันนี้ก็ได้ความรู้ใหม่ๆด้วยนะคะเพื่อนๆเมื่อกี้หนูเห็นแล้วแหละตรงนู้นนะเห็นเฮ้ยเขามันคืออะไรนะเราก็สงสัยหุ่นยนต์นี้คืออะไรพี่เขาตอบแล้วนะว่ามันคือหุ่นยนต์กู้ระเบิดใช่ไหมคะขนาดเล็กด้วยโอ้แต่ขนาดเล็กนี่คือจัดเต็มเหมือนกันนะคะพี่
แล้วจะมีอีกไซส์นี้จะเป็นไซส์ที่จะต้องเดี๋ยว เป็นไซส์ที่ให้ผู้ว่าเอาคล้องไอตัวไม้คล้องไปให้ผู้ว่าจะเป็นไซส์นี้เลย
อ๋อ อืม อ๋อจะเป็นไซส์นี้ก็คือในภาพเลยใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับ ทางทีมงานเขากำลังเซตอยู่
อ๋อแต่มันเป็นเรื่องธรรมดานะพี่อันนี้วันแรกเนาะแต่วันแรกก็ถือว่าจัดเต็มแล้วเนาะแต่ถ้ามาวันถัดไปก็คือของก็จะฟูขึ้นอีกใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับ
แหมสุดยอดเลยค่ะเพื่อนๆงานจัดหลายวันด้วยมาเที่ยวกันได้เลยพูดตรงสนุกสนานมากค่ะขอบคุณนะคะพี่ เพื่อนๆคืออันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะให้เพื่อนๆมาแบบเปิดประสบการณ์ใหม่เพราะวันนั้นเจ้าค่ะคือการให้อาหารควายกันกำนี้คือ10 บาทเธอถูกมาก นี่น้องมาแล้ว หนูต้องแบ่งกำก่อนใช่ไหม นี่ โอ้ มาแววสวัสดีครับ กินได้ไหม น้องกินแล้วนะโอ้ยงำงำ โอ้โห นี่มาโอ้ยมาอีกตัวแล้วค่ะเพื่อนๆอันนี้น้องเผือกใช่ไหม น้องชื่ออะไรคะ ลวงข้าวโอ้ชื่อน้องหวานมากเลย น่ารักนะคะ โอ้โห
ตัวไหนครับ
ตัวนี้ใช่แม่น้องแตงไทยปะคะอ๋ออยู่ตรงนู้นไม่ใช่ใช่ปะคะ อ๋อน้องแตงไทยเพิ่งออกมาได้2 วันนี้ค่ะเพื่อนๆ โอ้ตกโอ้ย หนูลูก <laughs> อยากกินแขนพี่ โอ้ยชื่อน่ารักนะนำโชคแต่เมื่อกี้นำโชคจะกินแขนพี่ โอ้ โอ้ นู่น <laughs> นี่น้องลำข้าวใช่ไหม แป๊บนึงกำลังหยิบกัน น้องครับ
ที่ออกมันจะได้หลุดง่าย
ไม่มันดึงออกยากอะแป๊บนะ
ๆแค่นี้เอง
เองให้อาหารน้อง
เขาหิว
อ้าวงำมาป้อนน้องแล้วเรียบร้อย นี่น้องกินเก่งมากเลยค่ะเพื่อนๆ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ต้องมาที่นี่นะอย่าลืมมาให้อาหาร
ใช่ มาที่นี่มาให้อาหารน้องได้เลยนะเพื่อนๆน้องน่ารักมากเลยนะคะเพื่อนๆนู่นน้องไปนู่นแล้ว ขอบคุณค่ะ คือเพื่อนๆ อันนี้กิจกรรมหนึ่งที่เราจะขามาทำคือปั่นเรือเพื่อนๆ ไม่เสียตังค์เลยค่ะเพื่อนๆฟรีนะ ใส่ชูชีพด้วยเพื่อความ safety นะในๆแล้วนะคะก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เพื่อนๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะเราจะขาไปก่อนนะ บ๊ายบาย